100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วงลับลวงพราง
สนับสนุนโดย พัดลมดูดอากาศแอนโมอิเล็กทริก ดูด ดี ถูก
อ่ะมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะคุณพรพันธ์หรือเปล่าลืมฟังวิทยุเลยค่ะมัวแต่ดูไลฟ์สดผู้ว่าโอ้โห
อืม อืม
เนี่ย FC
อืม
คุณชัชชาติหรือเปล่านะฮะ นะฮะ คุณเดี๋ยวนะ คุณสตีเฟนบอกว่าคงพีกัญชาผสมท่อมมากเกินไปอันนี้หมายถึงใครหรือ นะบอกว่าชอบลุงตู่จริงใจไม่ดัดจริตอันนี้คุณสตีเฟนนะฮะ คุณจงรักบอกเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุได้เดือนหน้าค่ะดูจากข่าวช่อง11
อืม
นะฮะ
นี่คุณวัดบ้าจังเนี่ยออกมาอธิบายแบบละเอียดมากเลยอะเรื่องเงินผู้สูงอายุเนี่ยเบี้ยยังชีพเนี่ยโอ้ยยาวเลยอืม
คุณนิวัฒน์บอกว่าก็รอเงินผู้สูงอายุ90 คงยังไม่ได้ไปไหนแน่
อืม อืม
90แล้วเหรอ
<chuckles>
คุณพรพันธ์บอกว่ามีความสุขจากการดูไลฟ์ผู้ว่าชัชชาติได้เห็นต่างมุมมองของกทมที่ไม่เคยรู้มาก่อน นะแล้วแต่ของแต่ละคนนะฮะคุณอนันโยบอกว่าถ้าสร้างภาพแล้วมีผลงานก็ยังดีกว่าทำงานไม่เป็นแล้วคิดแบบเดิมโลกตามไม่ทันนะฮะ คุณภควัฒน์บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่คุณชัชชาติไปกินมาวันก่อนอร่อยมากครับโอ้โหนี่ ตามไปทานมาแล้วเหรอคะ ชอบกากหมูอย่าพลาดนะฮะให้ไป ทานกันนะฮะ เมื่อเช้าคนดูกว่า 30,000
โหนี่วันนี้วันเกิดคุณรองแต่สุรีเหรอเนี่ย
อ๋อ อ้าวเหรอมีคนไป happy birthday แล้วใช่ไหม
เนี่ยเขาขึ้นไว้ใน Facebook นะ
อ๋อ นี่แต่ของกวางไตรสุรีเนี่ยเวลาเขาโพสอะไรครั้งโอ้คนเขาไปคอมเมนต์เป็นร้อยร้อยเยอะมากนะ
เหรอ
เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าญาติเยอะอ่ะ
<chuckles> เออเออ
FC ก็เยอะนะ นี่เขากลับมาวันไหนกันเนี่ยพี่
อืม นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกัน คือ
อ่ะพี่
ไปกันบ่อยมากอ่ะ <chuckles>
ใช่แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยวันพุธท่านนายกพลเอกประยุทธ์จะไปเชียงใหม่จะมีอะไรไหม
อืม อืม งานเนี้ยเป็นงานของอะไรนะเห็นวันก่อนถามน้องอยู่อ่ะ คือด้วยความที่โฆษณา ในคลื่นวิทยุเนี่ยแหละว่านายกเนี่ยจะเดินทางไปงานเนี้ยก็เลยไปถามพวกน้องที่ทำเนียบเฮ้ยนายกก็จะไปเปล่าอะไรเงี้ย เออก็บอกว่าเออไม่แน่ใจนะนายกยังตอนนั้นคือนายกยังแบบไม่ชัดเจนไงว่าจะไปไม่ไปเออแต่ว่าก็เออก็ได้ยินข่าวเพราะว่างานนี้มันเป็นงานของเอกชนน่ะเออใครไม่รู้พวกสมาคมอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรในพื้นที่เนี่ยเป็นคนจัด
อ๋อ อ่า ใช่แต่ว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ไปเชียงใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเชียงใหม่เราก็ทราบกันดีว่ามีกลุ่ม
อืม อืม อืม
ที่ต่อต้านรัฐบาลเพียบ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเรียกว่าหนึ่งงานหนักของส่วนล่วงหน้า
อืมอืม
ตำรวจในพื้นที่
อืม
แล้วในวันจริงเนี่ยมันจะมีการแสดงสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่านะองค์อาจจะไม่สามารถเข้าถึงฝั่งพลเอกประยุทธ์ได้แต่ว่า
อืม อืม อืม
ก็อาจจะมีการแสดงสัญลักษณ์เพราะว่าเชียงใหม่แหมนะถ้าพลเอกประยุทธ์ไปแล้วไม่มีการแสดงออกอะไรเลยนี่เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าแหมนะ
อืม อืม ในพื้นที่ไม่ทำงาน
<laughs>
<laughs> นักเคลื่อนไหวในพื้นที่ไม่ทำงานเดี๋ยวโดนนะเออ
นะ แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยพูดหลายครั้งครับบอกว่าอยากเป็นคนที่ชอบเชียงใหม่อยากไปจริงๆอยากไปบ่อยแหละแต่พอ
อืม อืม อืม
แบบว่าด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ไปเชียงใหม่นะ
อืม
แต่ก็ตั้งแต่เป็นนายกมา8 ปีเนี่ยก็ไปเชียงใหม่น่าจะ 4-5 ครั้งแล้วนะ
อืม
ปีละครั้งประมาณ
นี่คุณพิชิตก็ส่งหนังสือของเล็กมา ที่เป็นภาพของพลเอกอนุพงษ์อ่ะ
โอ้อันนี้เล่ม2
เหรอซ่อนรูปปฏิวัติหักเหลี่ยมโหดเลยเนี่ย
มันตอน ใช่อันนี้เป็นภาคต่อจาก49ไง
อืม อืม
พอรัฐประหารปี49เสร็จ บิ๊กป๊อกก็เป็นแม่ทัพเสร็จภาคหนึ่งก็ขึ้นผู้ช่วยแล้วก็เป็นผบ.ทบ.
อืม อืม อืม
นั่นแหละเป็นเหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์แหละแล้วก็เบื้องหลังบ้างนิดหน่อยนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวรอนะว่าถ้าลุง3 ป.เข้าไปเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเขียนสักเล่มนึง เป็นบันทึกเกี่ยวกับ
อืม
กำเนิด3 ป.ตั้งแต่ต้นนะฮะจนจบแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจบแบบไหนไงเลยยังเขียนไม่ได้และยังไม่ได้เริ่มเขียนด้วยแค่พล็อตคิดไว้เฉยๆนะฮะ
อืม อืม เนอะเพราะว่ามาถึงวันนี้นะเรายังมองไม่ออกเลยนะว่าสามปอเขาจะไปยังไงกันต่อเนี่ย
ใช่พี่
อืม
คือ นะยากที่จะคาดเดา
อืม
บรรดาทหารเก่าทหารแก่ทั้ง3 คนเหล่านี้แต่ว่าเขาเป็นทหารเก่าทหารแก่ที่เขามีประสบการณ์ในทางการเมืองพอสมควรนะนอกเหนือจากประสบการณ์ด้านการทหารนะเพราะฉะนั้น
อืม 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 ใช่เพราะยืนมาได้ถึงขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละอืม
ใช่คือมันมีส่วนผสมอะไรที่เราอาจจะไม่เข้าใจในองค์ประกอบของ3
อืม อืม
ป.อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะมีคำตอบให้เราเห็นแล้วนะว่าเขาคิดอะไรกันอยู่นะพี่น้อง3
อืม อืม
ป.นี้นะฮะ
อืม ส่งต่อผ่านให้อนุทินเปล่า
ฮะ
<laughs>
เนี่ยเล็กก็ถามนะ พี่เล็กเจอคุณอนุทินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ถามว่า
อืม อืม
พี่หนูถามจริงเหอะลุงตู่เนี่ยเขาไม่เคยสะกิดพี่หรือส่งสัญญาณเลยเหรอหรือว่าทำเงี้ยหนูต่อนะเว้ยหนูต่ออย่างเงี้ยเล็กก็บอกให้หนูต่อบอกไม่มีเลย
อืม อืมอืม อืม
แล้วบอกอ้าวแล้วพี่ไม่คิดหรอว่าทำไมอ้าวแหมพี่ก็พรรคภูมิใจไทยก็อาจจะดีสนับสนุนอะไรพลเอกประยุทธ์มาตลอดอะทำไมไม่สนับสนุนคุณอนุทินหมายถึงตัวพี่หนูบ้างอะ
อืม อืม อืม
แกบอกโว้ยของแบบนี้เขาคงไม่พูดกันหรอก
อืมอืม
ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นคุณอนุทินเนี่ยมันก็จะดีในแง่ว่านะมันคือการเมืองอะมันคือระบบการเมืองเข้าใจไหม
อืม อืม
คืออ่ะคุณอนุทินก็เป็นหัวหน้าพรรคอ่ะแล้วก็เป็นพรรคที่กำลังเติบโตมาในถ้าได้เป็นอ่ะมาอันที่สองที่สามแล้วได้เป็นแกนนำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ยแหละฮะ
อืม
แต่ว่าก็นะมันต้องรอดูก่อนว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเอายังไงกับชีวิตตัวเอง
<chuckles> นั่นน่ะสิ
<laughs> จริงๆก็
ยังมองไม่ออกอะถึงบอกว่ายังมองไม่ออก
นี่เมื่อวานอยากจะถามนะหรือว่าเมื่อวานนายกแกล้งอารมณ์เสียเพราะรู้ว่าเราจะถามคำถามนี้เพราะว่า
อืม
ทีมงานโฆษกนะมาถามก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะถามนายกเรื่องอะไรก็ตามปกติแล้วก็บอกว่า
อืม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 
ก็พูดเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้ไปแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวอาจอยากจะถามนายกด้วยว่าตกลงอนาคตทางการเมืองลุงตู่เนี่ยตัวเองเนี่ยเอาไงแน่
อืม อืมอืม อืมแต่แหมคำถามแบบนี้ยังไงนายกเขาก็ไม่ตอบอยู่แล้วก็รู้อยู่
ใช่ไงแต่ว่าก็อยากจะแบบเหมือนเช็คปฏิกิริยาเนี่ยนายกก็อาจจะบอกว่าทำไมฉันยังไม่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ถามนายกอารมณ์เสียไปก่อน
เออ อืม ขนาดเห็นไหม ขนาดถามเรื่องปรับครมยังบอกว่าเรื่องของฉันเลย
ใช่เพราะฉะนั้นยิ่งถามเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะโดนด่าแหละแต่ว่าพอดีนายกอารมณ์เสียแล้วก็เดินปุ๊บไปก่อนเลยก็เลยอ่ะโอเคไม่ถาม
อืม อืมอืม
เดี๋ยวไว้รอใกล้ๆก่อนนะรอใกล้ๆรอจังหวะนะ
อืม เออแต่ก็แปลกนะคือหลายคนก็จะมองอะนะว่าเออพอหลังอภิปรายแล้วเนี่ยจะต้องมีปรับครมปรับครม อืม
แต่ว่านะ
ไม่แล้วอย่างอะอย่างกรณีของคุณกนกวรรณเงี้ยนะที่บอกว่าจะต้องปรับครมเออมันปรับก็ คือถ้าเกิดว่าจำเป็นจำเป็นจริงๆมันก็เออมาจากทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเขาเออว่าเขาเอออยากจะปรับ
ภูมิใจไทย เขาก็เลยคิดว่าเขา
ก็ปรับก็เก้าอี้เดียวอ่ะ
ใช่ไงเขาก็เลยคิดว่าไหนๆปรับแล้วจะต้อง
อืม อืม
ทูลเกล้าแล้วก็ปรับที่เหลือเลยหรือเปล่าเพื่อเป็นการเหมือนว่าพรรคพลังประชารัฐก็พลาด
อืม อืม แต่มันก็ลำบากไงเพราะช่วงเวลามันก็เหลืออีก
ไม่กี่เดือน
ไม่มากนะอะแต่หลายคนก็มองอีกบอกว่าต่อให้ไม่มากแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยใครก็อยากเป็นรัฐมนตรีกันทั้งนั้นี
อยากเป็นรัฐมนตร ใช่
แต่ทีเนี้ยมันจะคุ้มไหมอะกับแรงกระเพื่อมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่นายกก็ทำแบบเขาเรียกต้องทำแบบเงียบๆเลยพรึบ
อืม โอ้โหแต่มันจะเงียบมากได้ขนาดนั้นจริงเหรอ
ออกมาเลย <laughs>
เออ
เนี่ยแหละต้องดูว่าในส่วนของพลังประชารัฐเก้าอี้ที่ว่างอยู่เนี่ยจะขยับไหม
อืม อืม
แต่เรียกว่าไอ้ผลการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะถึงขั้นที่แบบทำให้รัฐมนตรีหลุดเก้าอี้เลยเหรอ
อืม อืมก็ไม่หรอกผมบอกแล้วงานนี้เขาตั้งเป้าไว้แค่เพียง เขย่าอ่ะ เออแค่เขย่าแค่ส่งผลไปถึงคะแนนในการเลือกตั้งเท่านั้นน่ะที่เขาหวังเอาไว้
ยัง ใช่อย่างคุณสุชาติเนี่ยก็ไม่น่าจะถึงขั้นแบบโอเคแกเคยบ๊วยมาแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็
อืม อืม อืมอืมบ๊วยมาสองครั้งด้วย
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโหไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ
นี่ไงก็คุณธรรมนัสเองก็ร้อยเอกธรรมนัสก็ยังคึมฮึมฮึมฮึมอยู่ไง
ใช่แต่ว่าแกก็ช่วงร้อยเอกธรรมนัสก็ดูเงียบๆไปเหมือนกันเนอะแม้ว่าจะลงพื้นที่ไปที่บ่อนไก่อ่ะ
เออ อืม ไม่เงียบนะเนี่ยที่ไปพูดอะที่บ่อนไก่เนี่ยโอ้โห
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันว่าร้อยเอกธรรมนัสรู้หรือว่าไม่รู้คงไม่รู้นะอ่ะเราถ้าเราจะตีความกันเราก็น่าจะไม่รู้อ่ะเพราะไปพูดที่บอกว่าเรื่องเผาไร่ที่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
เพราะเนี้ยพอหลังจากเป็นข่าวออกมานี่เงียบเลยนะนี่ดูล่าสุดอะที่โพสต์เอาไว้
อ่าอ่าอ่า
ก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยไม่มีคำชี้แจงออกมาเลย
อ๋อ เออ
เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าหนักนะ
อืม
แต่ว่าใครก็รู้นะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ เนี่ยคือมารู้เนี่ยจำได้เนี่ยอเล็กรู้ป่ะ
<laughs> เออไม่รู้
ไม่คือรู้จากปี53ไง
อ๋อใช่ถ้าตอนนั้นอ่ะเออแต่ไม่ทันคิด
เพราะว่าช่วงปี 53เนี่ยพื้นที่แถวนั้นจะเป็นพื้นที่การสู้รบ
อ๋อเออใช่ตอนนั้น
ที่มันยิงกันทุกวัน
เออ
เพราะนั้นน่ะเราก็จะรู้เลยเพราะว่าพื้นที่นั้นก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ใช้ในการหลบอ่ะ
เออ
หลบซ่อนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็เลยแบบก็เลยทำให้รู้ว่าพื้นที่ที่ชุมชนบ่อนไก่เนี่ยเป็นพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สิน
เออ อืม ค่ะอืม
ก็เลย ใส่คุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะแบบทำผ่านๆเลยไปแน่เลยไม่ชี้แจงอ่ะ
เออ คือร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่เพราะว่าคลองเตยเหมือนเป็นฐานเก่าอะนะเมื่อก่อนเคยบริหารจัดการเรื่องของตลาดคลองเตยมาก็เลยแล้วก็คุณอะไรนะพี่ที่เคยอยู่กับธรรมนัสอะหมูเหรอหมูคลองเตยชื่ออะไรนะ
อืมอืมอืม อืม อืม อ่ะเออเออเออแล้วตอนนี้เป็นสกไง
เออ เออนั่นแหละก็อาจจะจุดนี้ด้วยนะฮะอืม
อืม อืมนะเขาคุมพื้นที่อยู่นะที่คลองเตยด้วยแถวนั้นละแวกเดียวกันนี่ เออ
อืม มาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ก็เรื่องโฆษกกระทรวงกลาโหมพลเอกคงชีพตันตระวานิชนะที่
เรื่อง อืม
จู่ๆก็เหมือนกับว่าขายไอเดียโยน
อืม อืม
เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมีเทียบเชิญอ่ะเหมือนเปิดทางอ่ะว่า
อืมอืม
ไอเนี่ยที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของกองทัพมีความไม่เข้าใจในหลายประเด็นเนี่ย
อืม
คืออย่าไปแบบสร้างความขัดแย้งตรงนั้นเลยให้มาเข้ามากันในกระทรวงกลาโหมมานั่งคุยกัน
อืม
ก็เหมือนกับว่านี่เขาเตรียมห้องไว้เลยนะว่าอ่ะ
อืม
ใครที่แบบอ่ะถ้าอยากจะหาคำตอบเช่น ทำไมไม่เลิกเกณฑ์ทหารสักทีทำไมทหารซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับทหารเนี่ย
อืม อืม
ให้ติดต่อแล้วก็เข้ามาที่กระทรวงกลาโหมเลยคือจะมาคุยก็คือจะคุยจะได้คุยกับพลเอกคงชีพนะไม่ได้
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับในระดับของพลเอกประยุทธ์อะไรทั้งสิ้นก็คือเหมือนกับว่าก็แค่อยากจะหาคำตอบให้กับ
อืม
คนที่คิดเห็นต่างหรือว่าไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ก็คือมีการจัดเตรียมห้องไว้ว่าอ่ะมานั่งทานกาแฟด้วยกันมานั่งจิบน้ำชาแล้วก็คุยกันอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรหรือไม่อย่างไร นะฮะ
เนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมปัญหามันถึงได้
อืม
เดินเนิ่นนานถึงวันนี้เพราะแนวคิดแบบเนี้ย <laughs> แรงไปไหม
อืม
<laughs> เขาคิดได้แบบเนี้ย
เออ
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหฝ่ายที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยเขาเคลื่อนไปถึงไหนแล้ว
เออ
ดูซิอย่างเมื่อวานเนี้ยอะเขาจัดม็อบขึ้นมาเงี้ยจัดม็อบอะเคลื่อนไหววันที่24มิถุนา
อ่า
ก็ดูเหมือนเคลื่อนไหวสงบแต่คุณก็ต้องไปดูอีกทีว่าหนังสือที่เขาแจกอะคือหนังสืออะไร
อ่า อ่า
แล้วความต้องการและจุดประสงค์เขาคืออะไรทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วถามว่าคุณจะไปคุยกับ
อืม ใช่
คนเหล่านี้หรอ
ใช่แล้วแน่นอนว่าท่านเป็นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันน่ะทางนี้ก็คงไม่กล้าที่จะคุยอยู่แล้วเออคงจะคุยเฉพาะเรื่องในกองทัพ
อืม อืม อ้าวก็เรื่องกองทัพมันก็เกี่ยวเนื่องกันไงเพราะคุณก็รู้ว่าสิ่งที่
เออ เออเออ เออเออเออ
ว่ากองทัพคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้กองทัพเนี่ยโดนโจมตีในเมื่อคุณ
อืม
จะทำลายส่วน
อ๋อก็ต้องพุ่งมาที่กองทัพก่อน
ที่ฐานที่สำคัญก่อน มันก็ไม่ได้แปลกมันก็เห็นจะน่าแปลกตรงไหนเลยอ่ะ
เออ <laughs>
แล้วจะเรียกมา
นะแต่ก็เหมือนเป็นแบบเหมือนความจะอยากจะแสดงถึงแบบว่าอ่ะอย่างน้อยเราก็มีมิ
นี่คุณไม่ใช่นักการเมืองนะ
ตรจิตมิตรใจ
<chuckles> นี่คุณไม่ใช่นักการเมืองนะถ้านักการเมืองอาจจะทำแบบนี้นะมันก็ไม่น่าแปลกใจอ่ะ
เออแต่พี่เชื่อเถอะ พี่ แต่เล็กเชื่อว่าไม่มีใครเข้าไปคุยอ่ะ
อืมอ้าว
ยกเว้นถ้าไปเชิญนะ
ของมันไม่แน่นะอ่ะถ้าเกิดว่ามีกลุ่มอ่ะเนี่ยพอคุณเปิดมาขวดเนี้ยถ้าเกิดมีกลุ่ม
ฮะ อ่า
หนึ่งเนี่ย
อ่าติด
บอกว่าจะไปอ่ะ
เออ
คุณก็ต้องให้นะในเมื่อคุณประกาศมาแบบนั้นแล้วอ่ะ
เออ
นี่ทำยังไงอ่ะ
ใช่ เพราะว่าคือถ้าเพราะว่าตามหลักเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเราจะเชิญแต่ว่า
อืม
ยกเว้นว่าใครอยากจะมาก็มาได้เออ
อืม
ก็เดี๋ยวอาจจะมีหัวกระไดไม่แห้งก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่รู้มาคุยเรื่องอะไรนะเออ
แล้วเนี่ยอย่างเนี้ยแล้วถ้าไปเจอเนี่ยอย่างม็อบเนี่ยแล้วเขามาแจกหนังสือถ้าเกิดว่าเขาเอาหนังสือแบบเนี้ยเข้าไปอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่นะต้องระมัดระวัง
แล้วเอาเราไปแปะเอาไว้ในกองทัพเนี้ย
<laughs>
ถามว่ากองทัพจะทำยังไงอ่ะ
เออนะก็ต้องระมัดระวังกันไปนะฮะ
อืม <chuckles> อืม
คุณไก่บอกว่าทหารจะคลุมถุงดำ
อืม
แล้วชวนไปคุยหรือเปล่าไม่เอานะพี่เล็ก ไม่จ้ะไม่ใช่ลักษณะนั้น
อืม
เออเนี่ยโอ้นี่คิดเหมือนกันเลยคุณ คิดเหมือนคุณไก่เมื่อกี้เลยคุณภูผาสายน้ำความรักบอกว่าใครจะกล้าเข้าไปคุยเดี๋ยวโดนถุงดำคลุมหัว
อืม
<laughs> แหมมันคนละสถานการณ์ คุณสุทธิสารแซวมาบอกว่าให้ชวนไปคุยกับสารวัตรโจ้ดีกว่า
อืม
อ๋อก็โดนคุมถุงดำตอนนั้นนะฮะ
อืม
อ๋อคุณเนตรนภาบอกว่าแป้งหน้าแตกไม่รู้ข้อมูล เรื่องของเรื่องตลาด
อืม
คลองเตย
แต่ก็แปลกจริงนะเรื่องเนี้ยงง คือตอนแรกเห็นข่าวแล้วงงมาก อืม
คุณวรนาถคุณ เมืองมังก็ทักทายมานะฮะเพิ่งเข้ามาฟังหรือเปล่าฮะหรือว่าเพิ่งคอมเมนต์นะฮะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ท้ารายการแล้วนะฮะ คุณสันติบอกว่าลองไปดูซีรีส์ Des อะไรนะ เรื่องอะไรพี่เด้งดูไหม
ฮะ
Designate
อะไรเหรอ
เดี๋ยวก่อนอ่านภาษาไทยไม่ออก Designated Survivor ผู้มีชีวิตรอดจะมีความใกล้เคียง
ไม่รู้
กับที่มาที่ไปแล้วก็ในที่สุดของรัฐบาลลุง อ๋อ กี้เราพูดเรื่องหนังสือ3ปอใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าให้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
อื ม
Designated
อืม
อ๋อ ก็คือ Designated ก็คือคำว่า destination ใช่ไหม ก็คือ
อืม
ท้ายที่สุดน่ะของ Survivor อ๋อ พอดีเขียนเป็นภาษาไทยมานะ
อืม
คุณจงรักบอกว่าไม่เงียบปากเสียเรื่องไฟไหม้ ใครไม่รู้ คุณไก่ก้องบอกว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยว่า นักข่าวทำไมกลัวนายกด่าและทำไมนายกชอบด่านักข่าวคุยกันดีๆแบบมนุษย์ทั่วไปไม่ได้เหรอ มันแล้วแต่นะคะเพราะว่าอย่างนายกเนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็มีหลายเหตุผลที่อารมณ์เสียบางทีก็แกล้งนักข่าวฉันรู้ว่าเธอจะถามเรื่องนี้ฉันแกล้งอารมณ์เสียอันนี้ก็มีการที่สองคืออารมณ์เสียจริง
อืม อืม อืม
คือหนึ่งอารมณ์เสียอยู่แล้วก็ถามอะไรก็จะอารมณ์เสียอันที่สามคืออารมณ์ดีๆอยู่แต่เจอคำถามที่แบบไม่อยากตอบหรือว่ามันไม่น่าจะถามก็จะอารมณ์เสียมันมีหลายๆสาเหตุนะฮะ
อืม อืม แต่อย่างเมื่อวานเนี้ยพอถ้าเกิดว่าเราไปอ่านดูในเนื้อหาคำสั่งที่ออกมาแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยคือนึกออกอะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยจะถามอะไรอะถ้าเกิดเราเป็นตัวนายกเนี่ยนึกออกว่าผู้สื่อข่าวจะถามอะไรเฮ้ยคือคุณอ่านมาหรือยังอะคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือรอบคอบหรือยังที่แบบประกาศออก
ถอดแมสใช่ไหม
เออ คือแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านดูในเนื้อหาไอ้คำสั่งที่ออกมาเนี่ยคือเขาจะลงเอาไว้ละเอียดเลยเหมือนกับเป็นข้อแนะนำอะข้อแนะนำว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะคือคุณไม่ควรจะถอดแมสนะด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างเลยมันเหมือนเป็นคำแนะนำอะว่าเออคุณให้ทำได้ด้วยความสมัครใจแต่มีอะไรบ้าง1
อ่า
2 3 4 5 เขาก็จะบอกละเอียดไว้เลย
อ่า แต่เพียงแต่เราอาจจะมองแค่ว่าอ่ะมันเป็นคำสั่งให้ถอดหน้ากากได้
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยไปถามนายกในลักษณะว่าอ่ะ
อืม
มันดีแล้วเหรอมันรอบคอบแล้วเหรอแต่ว่า
เออ เออนั่นแหละ มันเลยแบบ
ใช่แต่
จี๊ดขึ้นมา
ใช่แต่ว่าน้องเขาก็แบบไม่กล้าที่จะพูดชัดแบบนั้นไงเขาก็เลยพูดลอยๆว่าเนี่ยประกาศออกมาแล้วแล้วไงอ่ะประกาศมาแล้วแล้วไงอ่านหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่านายกก็คงรู้แหละว่าหมายความว่ายังไงก็เลยอารมณ์เสียแล้วก็นะเป็นคำถามสุดท้ายเรื่องนี้นะก็เลี้ยวออกนอกโพเดียมแล้วก็เดินขึ้นรถไปเลยนะฮะ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม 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 อื
ก็ดูเหมือนจะเป็น สิ่งคู่กันนะพลเอกประยุทธ์กับการอารมณ์เสียเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ไม่อารมณ์เสียแล้วนิ่งเหมือนช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนักข่าวก็เริ่มตั้งข้อสังเกตกันเฮ้ยนายกเป็นอะไร
อืม อืม ผิดปกติผิดวิสัย
<laughs> มันแปลก ไม่ความจริงเนี่ยเราเป็นนักข่าวเองเราก็จะด่าตัวเองได้นะเราว่าเฮ้ยนักข่าวนี่เป็นไรวะเวลานายกอารมณ์เสียก็ไปแบบเขียนข่าวนายกปี๊ดแป๊ดด่าแต่พอนายกเงียบสุขุมนิ่งก็นายกเป็นอะไร
อืม ด่าเออเออ อืม
<laughs> จริงนักข่าวเราก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะคะเพราะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆลุงตู่เคยเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรเนี่ยนะคะมันก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะของทางนักข่าวเราแต่ละวันเหมือนอย่างที่นายกอ่ะที่บอกว่าเช้ามาเนี่ยฮะ
อืม มีคนก็ด่าบุรดมแล้วเนี่ยทำไมไลน์อ่านน้อยจังคุณเสือหวานเจี๊ยบเขาว่า
อ๋อ ต้องอ่านเพิ่มนะเหมือนอย่างนายกกับพี่แดงนายกเคยบอกว่าเช้ามาเนี่ย
อ่า อืม
นักข่าวต้องมารอจ้องหน้าผมแล้ว
อืม
ว่าจะอารมณ์ดีไม่ดีอะไรยังไงบอกว่านักข่าวเนี่ยความรู้สึกไวกว่า
อืมอืม อืม
5G อีกคือสามารถอ่านอารมณ์นายกได้นะอันนี้ก็เป็นปกตินะนักข่าวเราก็ต้องคอยสังเกตนะแต่บางทีเราอาจจะตีความผิดก็ได้นะในเรื่องของอารมณ์ช่วงหลังนะ
อืม อืม ไม่ด้วยความที่แบบนายกก็เป็นตัวตนของแกไงแล้วก็ไม่สนใจว่าเฮ้ยภาพที่ออกไปเนี่ยเป็นไงล่ะ
ใช่
โดนด่าจะไม่มีอะอารมณ์ปี๊ดป๊าดเนี่ยคือมันจะผิดวิสัยจากนักการเมืองโดยทั่วไป
<laughs>
เพราะทุกคนจะต้องนุ่มนิ่มสุภาพเรียบร้อยอืม
นี่ขนาด นี่ ใช่ คือเอางี้ถ้าพลเอกประยุทธ์สมัยหน้าจะไปต่อเนี่ยแกจะพัฒนาไอ้เรื่องนี้ดีขึ้นไหม
อืม ไม่อ่ะ
มันก็เปลี่ยนยากนะโอเคอ่ะช่วงเป็นทหารมาเป็นนายกยุคคสช.
อืม
มันตอนนั้นเนี่ยก็จะแบบจะแรงเลยเนอะแบบปี๊
อืม เออ เออ
ดแบบตั้ง
ที่คนเอาภาพเก่าๆมาเนี่ย <chuckles>
ใช่ตั้งแต่แบบโอ้โหเดี๋ยวปัดทุ่มด้วยโพเดียมแล้วชี้หน้า
อืมอืม
แบบโอ้โหตอนนั้นหน้านายกยังอ้วนๆอยู่เนอะไม่เหมือนตอนนี้นะมันเหี่ยวๆแล้วก็พอมายุคเป็นนายกในช่วงหลังเลือกตั้งปี62มาเนี่ยก็จะเริ่มซอฟลงแต่ก็ยังมีความเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่
อืม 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 คุณรัฐบอกว่านายกเป็นไวยทองดูท่าทางอะนายกอะ
<laughs> น่าจะเลย
มาคือนายกเนี่ยเป็นแบบนี้มาตลอดทั้งนั้นก็คงไวยทองมาตลอดอะ
ใช่กี้มี
<laughs>
คุณผู้ฟังถามมาแต่หายไปแล้วมันอ่านไม่ได้แล้วว่าอะไรนะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นอย่างนี้มานานหรือยัง
อืมก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ
คือแกน่าจะเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ว่าถ้าในสายตาสื่อที่เราเห็นแกตั้งแต่ตอนเป็นพลตรีเนี่ยเมื่อก่อนแกก็จะอาจจะเป็นเพราะว่าโดยตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งสูงสุดในกองทัพเพราะฉะนั้นแกก็จะแบบสงบเสงี่ยมเรียบร้อยอย่างที่บอกไงว่านะจ๊ะอ่ะ
อืม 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 อืม
ตู่นะจ๊ะเนี่ยนะจ๊ะนะจ๊ะแบบเจอแบบดูหวานดูอะไรเลยแต่พอขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยด้วยสถานการณ์ทางการเมืองมันรุนแรงก็เลยทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้องเหมือนแสดงตัวตนเรื่องของบทบาทที่มันเป็นสายบูมากขึ้นนะฮะ
อืม อืม
ก็เลยทำให้เราเห็นบุคลิกภาพในลักษณะนี้เรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้นจนปัจจุบันเลยนะฮะ
โอ้โหนี่คุณแดดดี้ภูมิส่งอะไรมาเนี่ยยาวเลยเนี่ย
หมดเวลา
เรื่องสลาก
สลากอะไรอะ original เหรอ
เรื่องสลากอ่ะ แล้วก็คุณแอดนันเนี่ยอะไร ลุงอยู่ต่อเหมือนเชื้อไฟชาวบ้านออกแน่อยากเป็นเองช่วยไม่ได้แก่ <laughs> โอ้โห
นี่ด่าครบเลยเนี่ย
เออ
คุณนกเอี้ยงบินเร็วบอกว่าบันทึกลับ3 ป.วงแตกอันนี้ยังไม่รู้นะคะต้องรอดูก่อนนะฮะ
อืม อืม
คุณสุมนบอกว่าฝากคุณเล็กถาม นายกเหรอเรื่องคุณปวีณด้วยนะฮะ
อืม
คุณสุกัญญาบอกว่าฟังจากดาวอังคารก็รู้ว่าสองคนหมายถึงเราสองคนเนี่ยไม่ชอบเพื่อไทยไม่ชอบคุณทักษิณ ไม่เกี่ยวกับไม่ชอบนะเราก็จะเป็นการวิเคราะห์ตามสถานการณ์ตามเนื้อผ้าตามเหตุการณ์นะฮะ
อืม หมดเวลาแล้ว แล้วแต่มุมมองแต่บุรดมว่าก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแล้วแต่จะคิดค่ะ <laughs>
คุณ ใช่ คุณบวกหรือว่าอะไรอวยอีกแล้ว พูดดีคุณประกอบบอกว่าในที่สุดพรรคพลังประชารัฐก็ต้องล่มสลายจากการเสื่อมสภาวะของผู้นำทั้ง3ป.นะฮะอันนี้ก็หวังว่า3ป.คงจะได้รับทราบนะฮะความเห็นของประชาชนนะคะแล้วก็
อืม อืม อืม
จะปรับตัวหรือจะทำอะไรให้มันดีขึ้นหรือว่าจะไปก็ไปเลย
อืม
<laughs> จะวางมือก็วางไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะไม่มีเวลาอ่านไม่หมดไม่ทันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะชั่วโมงข่าว Exclusive นะ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์หน้าเรามาเจอกันอีกนะคะในลับลวงพรางค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะขออภัยจริงๆเราอ่านออกอากาศไม่ทันนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งอ่านจนหมดทุกคอมเมนต์นะคะก็ไว้พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะวันนี้เล็กวาสนานาโนและพี่เด้งบุญระดมจิตดอนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุน